เค Mermaid นะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นค่ะ ยกแขนขวาขึ้น หายใจออกเอี้ยวไปทางซ้าย แล้วบิดตัวลง วาดแขนขวา ใต้แขนซ้ายไปแล้วบิดตัวยืดเยอะๆ แล้วหายใจเข้า ค่อยๆยืดตัวขึ้น เปิดแขนออกมา วาดแขนขวาลงไปข้างตัว แล้วยกแขนซ้ายขึ้น แล้วค่อยๆเอี้ยวไปทางขวา ยืดตัวไว้ แล้ววาดแขนซ้ายกลับมา จับที่ footbar แล้วดัน carriage ออกไป ยกแขนขวาขึ้น วาดออกไปนะคะ แล้วบิดตัว เยอะๆ ค่อยๆยืดออกไปค่ะ แล้วเปิดแขนขวาออก ยืดตัวขึ้น วาดแขนขวาลงไปข้างลำตัว แล้วยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ และเอี้ยวไป ยืดเยอะๆ พยายามอย่าให้สะโพกยกนะคะ แล้ววาดแขนซ้ายกลับมา แล้วเอาแขนขวาจับที่ footbar ด้วยค่ะ หันหน้าไปข้างหน้านะคะ มือทั้งสองข้างตึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดัน carriage ออกไป ก้มหน้าลง ยืดออกไปค่ะ แล้วค่อยๆ ดึงตัวขึ้นมา เปิดหัวไหล่ ใช้ข้อมือดันที่ footbar ไว้ยืดตัวขึ้น แล้วหายใจออกดันออกไปใหม่ เหยียดออกไป ก้มลงไป อีกครั้งหนึ่ง ยืดตัวขึ้นค่ะ แล้วหายใจออก ค่อยๆดันออกไป โค้งตัว ยืดออกไป แล้วค่อยๆดึงตัวขึ้น วาดแขนขวากลับมา แล้วปล่อยแขนซ้าย โอเคค่ะแล้ว